สวัสดีครับผมกอล์ฟฟี่ เพลินพุงครับวันนี้สร้างบ้านให้แม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่หลังจากที่เราสร้างบ้านเสร็จแล้วบ้านมันสกปรกใช่ไหมผมก็เลยไปหาข้อมูลว่าจะแบ่งเบาภาระคุณแม่ยังไงในเมื่อบ้านเราสร้างเนี่ยมันก็กว้างผมเลยไปเจอเจ้านี่มาผมนี่ Mister Robot หรืออธิบายง่ายๆก็คือหุ่นยนต์ทำความสะอาด ผมจัดมา2ตัวเลยเจ้าตัวนี้จะเป็น Hybrid Wi-Fi สีหวานแหววเลยถ้าซื้อตัวนี้ได้แถมอันนี้ครับผมเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นไรฝุ่น Limited Edition เป็นค้อนทอมันคือเทพเจ้าสายฟ้าทอครับผม แล้วผมก็จัดอีกตัวหนึ่งไปเลยบนล่างกันไปผมเห็นแล้วผมชอบมากนี่ Hybrid Laser Map ลาย Iron Man Limited Edition ครับผมคือไหนที่เป็น Limited เนี่ยผมไม่พลาด หลังจากที่ผมได้ศึกษามาสักพักว่าไอ้เจ้าหุ่นยนต์เนี่ยคือผมเห็นในคลิปหรือในอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบหุ่นยนต์ทำความสะอาดใช่ไหมแล้วจะมีแมวมานั่งเล่นอะไรเงี้ยผมก็เลยสนใจว่าเฮ้ยและเจ้าหุ่นยนต์พวกนี้มันอะไรยังไงบ้างผมก็ศึกษามาเขาก็บอกว่าเจ้าตัว Hybrid Wi-Fi เนี่ยอดทนแข็งแรงถ้าแบตมันจะหมดมันก็วิ่งกลับไปชาร์จใหม่ได้เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละแถมไม่พอรุ่นนี้เขาก็คือซื้อ1แถม1อ่ะได้ตัวดูดไรฝุ่นดูดหมองดูดหมอนดูดอะไรที่คนเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าตัวนี้แหละน่าจะตอบโจทย์พี่คนขายเขาก็แนะนำบอกว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อเจ้าตัว robot เนี่ยที่มันไม่มีแท่นชาร์จใช่ไหมเวลาเราก็ปล่อยให้มันดูดไปสักพักนึงถ้าแบตมันหมดไม่รู้แล้วมันจะอยู่ห้องไหนอยู่ซอกใต้ตรงใต้ตู้ใต้เตียงเราไม่รู้แต่ตัวเนี้ยคือถ้าแบตมันจะหมดแต่มันทำความสะอาดไม่เสร็จมันก็จะวิ่งกลับไปแท่นชาร์จใหม่ น่าสนใจผมเลยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยไปเดี๋ยวเราลองปล่อยให้มันวิ่งดูไหมไปเลย let's go ไป
คนละทิศ
ไปแล้วไปแล้วผมไปไหนไม่รู้ว่าผมไปแล้วตรงอย่างเดียวไปเลยเราปล่อยเจ้าตัว Hybrid Wi-Fi เราไปก่อนเดี๋ยวเรากด Wi-Fi ให้มันกลับมาหาเรา มาในส่วนชั้น2ครับผมนี่ผมก็เอาเจ้าเนี่ยไว้ชั้น2ครับผมมันคือรุ่น Hybrid Laser Map มันจะมีความฉลาดมากตรงที่เขาจะมีเหมือนระบบเลเซอร์อยู่ตรงนี้คอยสแกนห้องต่างๆเลยทำความสะอาดได้ทั่วถึงทุกส่วนซอกของมุมห้องครับผมเพราะว่าชั้นบนเราเนี่ยมันมีห้องยิบห้องย่อยนู่นนี่นั่นซึ่งตัวนี้มาเป็นดีไซน์พิเศษเลย Iron Man ผมชอบมากเลยหลังจากที่ผมปล่อยเจ้านี่เนี่ยวิ่งไปผมรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากครับเพราะว่าถ้าเราชาร์จแบตเต็มๆนะมันจะวิ่งไปทำความสะอาดห้องนี้เสร็จไปห้องนู้นต่อไปห้องนู้นต่อคือเราปล่อยให้เขาทำงานได้สบายเลยเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยถือว่าสะดวกสบายมากๆสำหรับเจ้าตัว Laser Map ไป พนม ไปต่อ ซึ่งตัวนี้ผมชอบตรงที่ว่าพอเขามีเลเซอร์สแกนใช่ป่ะ มันทั่วจริงๆ ไป มันไม่ค่อยเชื่อฟังผมเนาะ เห็นว่ามันเหมือนมีสแกนเนี่ยเราแกล้งมันได้ไหมเบาแรงไม่ได้เยอะมี robot เนี่ย ไป มันดูเสร็จมันก็กลับมาหาผมเนี่ยดูดิเห็นไหม นี่เป็นไงกลับมาเจ้าของซึ่งตัว Iron Man เนี่ย limited แล้วแถมไม่พออีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่าผมชอบมากก็คือเราใช้เจ้าตัว laser map ไปแล้วเนี่ยเขาจะสแกนบ้านเราเว้ยสแกนบ้านตามห้องต่างๆแล้วเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะให้วิ่งในห้องนี้หรือไปห้องนู้นหรือไปทั่วคือเราสามารถกำหนดจุดเขาได้เลยผมว่าตัวนี้ผมชอบมากจะวิ่งเป็นตัว U วิ่งเป็นซิกแซกวิ่งเป็นแบบไหนแล้วแต่เราสั่งได้เลยเขาจะสแกนบ้านเราเพราะว่าเขามีตัวสแกนเลเซอร์จัดอีกสัก10ตัวก็ได้ครับถ้ามีเงิน หลังจากที่ผมปล่อยเขา ดูดไปสักพักหนึ่งดูฝุ่นบ้านผมหน่อยสิอุ้ยเยอะอยู่นะอุ้ยเธอมีใบไม้ว่ะ <laughs> นี่โห เราเปิดแค่นิดเดียวเองนะคือตอนนี้เศษขยะบ้านเราเยอะมากเพราะว่าด้วยความที่ผมยังไม่ได้เข้ามาอยู่แล้วเหมือนฝุ่นอ่ะมันก็ยังเข้ามาตามซอกตามอะไรเวลาเราเปิดทิ้งไว้อ่ะเคาะได้ไหม
ยังไงแล้วให้ทำความสะอาดไหมเธอนี่แค่ห้องนี้ห้องเดียวนะ
คือผมมาปล่อยให้เขาดูดแค่ห้องนี้ห้องเดียวดูดิคือทั้งฝุ่นเล็กฝุ่นน้อยฝุ่นละอองแบบว่าจะใหญ่จะเล็กใบไม้ยังมีเลยคือผมรู้สึกว่าถ้าเราใช้ไม้กวาดเนี่ยมันอาจจะกวาดผงละอองพวกนี้ไม่ได้อะแต่พอเรามาใช้เครื่องนี้ผมรู้สึกว่า ประทับใจพูดยังไงขายของยังไงส่งมาให้ผมฟรีสักตัว2ตัวก็ได้นะผมรู้สึกว่า
บอกบ้านพี่เยอะ
ผมประทับใจบ้านผมยังมีอีกหลายห้องเอาไว้ห้องละตัวเลยยังไง คือที่ผมอยากมา present นะคือผมไม่เคยเล่นเว้ยผมไม่รู้เผื่อบางคนนะเหมือนเรามาอธิบายมาแนะนำคนที่เขาสนใจเพราะผมเองผมสนใจนะผมก็ซื้อมาลองเล่นซึ่งวิธีการเก็บของเรา ให้มันดูต่อ ดูเข้าไปพ่อเวลาเล่นของเด็กดื้อจะเป็นอย่างนี้แหละครับผมมา come on ไหม come on ไหม เรียบร้อยครับผมมันไม่เอาใบไม้ไปแล้วเรียบร้อยสะอาด หลังจากที่เราปล่อยเจ้าตัว Hybrid Wi-Fi ผมขอลองดูหน่อยนะ ข้างล่างผมรู้สึกว่าน่าจะสกปรกมาก โอ้ยบ้านเราโสโครกขนาดนี้เลยวะ
ไหนดูหน่อย
เฮ้ยอันนี้เปิดแค่แป๊บเดียวนะ นี่ตะเกียงที่เปิดไว้ข้างล่างอ่ะดูดิ ดูความ
นี่นะ
บ้านเราโสโครกมากเลย
ฮะ แป๊บเดียวนี่นะอันนี้ตัวไหนตัวไหน
ตัวข้างล่างตัวสีชมพูเป็นไง
ตัวน้อยนั่นใช่ไหม
ฝุ่นโคตรเยอะ
แล้วทีนี้เอาทิ้งไงลูก
เอา
เดี๋ยวเราเอาไปเคาะ
แล้วก็ไปเคาะไปทิ้งในขยะดิ
มา ก็แม่เคาะตรงนี้เลย
เอาไปเคาะเอาไปเคาะ
เคาะไงเคาะอย่างนี้เลยนะ
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง นี่โอ้โหอ่ะแม่เช็ดเอี่ยมเลยวะ
ไหนดูลองเอาใส่ให้แม่ดูสิ
อะไร
ใส่ตรงนั้นดูดิ
นี่แค่นี้แล้วก็ แล้วก็กดไปเลยมันก็จะวิ่งไปอุ้ยฝุ่นเต็มเลย นี่
หยิบอันนี้มาเนี่ย
ชอบไหม
อ๋อชอบอยู่ชอบอยู่
ชอบไหม เฮ้ยผมถือว่าคุ้มค่าเดี๋ยวเราก็ปล่อยมันทำงานไปตั้งเวลาวันละครั้งสัก 7-8 โมงให้มันทำงานไปมันทำเสร็จมันก็เข้ามาชาร์จของมันถ้า
บอกมาม่าอย่าลืมใส่ที่ถูด้วยนะ
คือมันสามารถเปลี่ยนไปใส่ที่ถูได้เป็นถูบ้าน
ถูบ้าน
เรา
เราใส่น้ำมันก็จะถูเช็ดเอี่ยมเลย
แล้วใส่ตรงไหนล่ะใส่น้ำอ่ะ
มันมีแท่นเปลี่ยนก็ถ้าใครชอบก็ลองไปหาซื้อได้ลองไปศึกษาก่อนแต่
ชอบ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 อยู่นะ
ผมว่าผมศึกษามาแล้วแหละว่าไอ้ตัวนี้มันค่อนข้างโอเค ในระดับหนึ่งเลยซึ่งตัวเนี้ยราคาไม่ถึงหมื่นได้ถึง2เลยนะได้ค้อนทอด้วยได้ตัวดูดไรฝุ่น
อันนี้เขาเรียกค้อนทอ
ใช่มันเป็นแบบในการ์ตูนในหนัง คือมันเป็นตัวดูดไรฝุ่นที่เป็นภูมิแพ้ดูดผ้าม่านดูดที่นอนมันก็จะมีดูดได้
อ๋อ
ถ้าใครสนใจก็ไปลองหาตามมาได้ครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วรีวิวกันมาซะแหม่ รีวิวยังไงขายของ
แล้วไอ้นั่นน่ะอันนั้นน่ะ
อะไร
อันนั้น
มันชาร์จของมันอยู่ไงมัน
อยากเห็นว่ามันเข้าไปชาร์จอ่ะ
เอาเดี๋ยวรอดูเรารีวิวซะเหมือนกับขายของเลยนะใครสนใจตื่นเต้นคือผมอยาก
ตื่นเต้นไงตื่นเต้นไง
present คือผมเชื่อว่าไอ้คนบ้านมีเนี่ยเขาก็ไม่ตื่นเต้นหรอกแต่เราไม่มีไงเราเคยมีครั้งแรกเราก็อยากจะนำเสนอแนะนำหน่อยเผื่อบางคนสนใจแล้วไม่รู้เรื่อง bye bye ฝันดีราตรีสวัสดิ์อุ้ยมาแล้วมาแล้ว